ครับสวัสดีครับผมนายจักรพันธ์กองเกิดสุขครับหัวหน้าส่วนวิเคราะห์ข้อมูลนะครับจากสายงานเทคโนโลยีดิจิทัลครับปัจจุบันดำรงตำแหน่งเพื่อที่มีความรับผิดชอบด้านการวิเคราะห์ข้อมูลให้แก่หน่วยงานต่างๆครับจะมีการจัดเตรียมข้อมูลครับมีการพัฒนาในส่วนของตัว DASHBOARD ครับมีการพัฒนาในส่วนของเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ครับส่วนต่างๆเหล่านี้ครับก็มีการสนับสนุนให้หน่วยงานนำข้อมูลมาใช้เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของการทำงานนะครับก็ทำให้หน่วยงานสะดวกสบายนะครับแล้วก็มีความเป็นอัจฉริยะมากยิ่งขึ้นเราก็สามารถบูรณาการข้อมูลทั้งภายในแล้วก็ภายนอกขององค์กรได้ด้วยครับสำหรับโครงการบันทึกความดีก็มีความดีใจครับที่ได้รับเกียรติในการรับใบประกาศในครั้งนี้นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ทำตามหน้าที่นะครับบุคลากรทุกๆท่านก็สามารถที่จะปฏิบัติตามหน้าที่ของตนอย่างเต็มความสามารถนะครับเพียงแค่ตรงนี้เองเราก็มีหลายๆท่านเล็งเห็นประโยชน์เล็งเห็นความดีที่เราได้ทุ่มเทกับภาระหน้าที่ของเราไปได้นะครับอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะเชิญชวนก็คือว่าถ้าเราอาจจะไม่อยากพูดถึงความดีให้ดูแบบเป็นที่น่าเพ่งเป้าอย่างนี้ครับเราอาจจะมองย้อนกลับมาที่ตัวเองก็ได้ครับว่าเราแค่ทำเพื่อสิ่งที่ถูกต้องทำตามหน้าที่อย่างเต็มความสามารถหรือทำเพื่อความสบายใจของตนเองอย่างเงี้ยครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือความดีอย่างหนึ่งความดีรูปแบบหนึ่งที่ช่วยให้องค์กรของเรานะครับการประปานครหลวงของเราเนี่ยครับมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นมีความยั่งยืนมากยิ่งขึ้นครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถเริ่มต้นได้จากการปฏิบัติหน้าที่ของเราอย่างเต็มความสามารถนะครับเพื่อให้บริการเพื่อสนับสนุนการทำงานของหน่วยงานต่างๆได้ครับก็ขอขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีนะครับ ผมพงศ์ศักดิ์ ภัทรประทีปนะครับ ผู้อำนวยการกองประเมินคุณภาพองค์กร ฝ่ายนโยบายยุทธศาสตร์นะครับ ก็รู้สึกยินดีนะครับ ที่ได้รับคำชื่นชมจากโครงการบันทึกความดีนะฮะ การที่ได้คำชื่นชมนี้นะฮะก็มาจากที่ได้ไปให้ความร่วมมือในการสนับสนุนและก็ประสานงานร่วมโครงการของสคลนะฮะที่สนับสนุนให้2หน่วยงานหรือ2รัฐวิสาหกิจเนี่ยมาจับมือร่วมกันเป็นโครงการพี่เลี้ยงกับน้องเลี้ยงนะฮะโดยให้ความสำคัญกับทางด้านตรวจสอบนะฮะก็เลยได้ประสานงานกับสำนักงานตรวจสอบของกปนเนี่ยกับทางสำนักงานตรวจสอบขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ มาจัดทำแนวทางยกระดับคะแนนทางด้านตรวจสอบภายในนะครับจะได้มีการส่งสคลนะครับและส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นที่มาของการเอาไปประกวดรางวัล SOE นะครับซึ่งจากการที่เราส่งแผนนี้ทำให้เราได้รับการสัมภาษณ์รางวัล SOE ก็จากการความร่วมมือนี้ มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้องค์กรเราได้ภาพลักษณ์ที่ดีเพราะเราได้ไปส่วนร่วมที่สนับสนุนหน่วยงานอื่นนะครับรวมถึง ถ้าท่านใดนะครับมีความรู้ความสามารถเราก็สามารถแชร์ความรู้ความสามารถของเรากับคนอื่นๆหรือในงานอื่นก็เป็นถือว่าเป็นความดีอย่างหนึ่งเหมือนกันแล้วก็ยังสนับสนุนให้องค์กรไปข้างหน้าได้ด้วยครับ ขอบคุณครับ